ขอต้อนรับสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา unbox กันอีกแล้ว จะเป็นเจ้านี่นะครับ จะเป็น DJI Pocket ทรี นะฮะ เป็นตัว Creator Combo ซึ่งมันจะมีของให้มาเยอะกว่าชุดปกติอยู่พอสมควรเลย แล้วก็ราคาจะแตกต่างกันอยู่ประมาณ สามถึงสี่พัน นะครับ ตัวนี้ชุดเอ่อ Creator Combo นะ ผมได้มาที่ราคา สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ จาก Photofile นั่นเอง เดี๋ยวเราจะเอาให้ดูว่ามีอะไรข้างในกันบ้างนะครับ อ่ะ ซึ่งตัว Creator Combo นะฮะ เขาจะมาแบบเป็นกระเป๋าแบบนี้เลยนะครับ ของจะอยู่ข้างในทั้งหมดเลย ซึ่งมันมีอะไรบ้างเนี่ยเราสามารถ recheck จากด้านหลังได้นะครับว่ามีอะไรบ้าง แต่ว่าอันนี้ด้านในนะครับ เขาก็จะมีพวกคู่มือ มาให้นะ แล้วก็จะมีแอปที่บอกว่าเราต้องไปโหลดแอปอะไร อันนี้เขาบอกว่าให้เราไปโหลดตัว DJI จาก Apple Store นะครับ แล้วก็จะมีแนะนำตัวแอปที่สำหรับใช้ตัดต่อ แล้วก็พวกตัวพวกนี้ก็คือจะบอกรายละเอียดต่างๆนะครับ นี่ แล้วก็ด้านในนะครับก็จะมีอีกหนึ่งกล่องตรงนี้ นี่ ตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่า ตัวปลอกที่เอาไว้ใส่ตัว DJI นะครับ เวลาเราพกพานั่นเองนะครับ อันนี้เขาก็จะบอกว่าให้วางยังไงเก็บยังไงด้วยนี่ ลักษณะนี้นะครับ ด้านในเนี่ยเขาก็สามารถให้เราใส่ตัว เขาเรียกว่าอะไร ตัว wide angle ที่เป็น cover ที่สามารถใส่แล้วทำให้มันกว้างขึ้นอีกนิดนึงได้ด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าใครจะไม่ใส่ก็ได้เช่นกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเอาตรงนี้ออกนิดนึงก่อน ปึ๊บ มาดูข้างในตรงนี้นะครับ มาเป็นกระเป๋าลักษณะนี้เลย อ่า มาดูว่ามีอะไรบ้าง อ่ะ จะมีเจ้าตัวนี้นะครับ ก็คือพระเอกของเราเป็นตัว DJI Pocket ทรี นะ ขอเรียกง่ายๆแล้วกันเป็น DJI Pocket สาม แล้วกันไทยๆนะ เขาก็จะอยู่ตรงนี้ พยายามอย่าไปหมุนตรงนี้นะ เพราะว่ามันมันเป็นแบบมอตรงมอเตอร์ไว้นะครับ วิธีการเปิดง่ายมากคือด้านหลังมันจะมีจอลักษณะนี้ใช่ไหมครับ เวลาจะเปิดก็หมุนปุ๊บ เขาก็จะเปิดทำงาน การทำงานต่างๆเนี่ยจะคล้ายๆกับ gimbal นะ อันนี้ก็คือตัว gimbal นะ เราสามารถให้มันเอียงซ้ายเอียงขวาได้ นะครับ กด สองทีมันจะปรับให้ตัว gimbal มาอยู่กึ่งกลางนะ ถ้าเรากดสามทีอ่ะตัวตัวเนี้ยมันจะหันกลับมาที่หน้าเรานะครับ ตัวตัวกล้อง หนึ่ง สอง สาม ก็จะสะดวกสำหรับเวลาที่เราจะเดินถ่าย VLOG หรือถ่ายอะไรก็ตามนะครับ กดอีกทีหนึ่งให้มันกลับไปนั่นเองนะครับถ้าใครอยากจะถ่ายเป็นแนวตั้งนะครับ เราก็สามารถหมุนจอแล้วก็กดได้นะครับ เพื่อดำเนินการต่อมันก็จะยังคงว่าให้เราถ่ายเป็นแนวตั้งโดยที่เราไม่ต้องหมุนให้มันอยู่ในอีกแนวหนึ่งเพื่อจะเปลี่ยนเป็นแนวตั้งนะครับ เราก็แค่กดแล้วก็ถ่ายได้มันก็จะเปลี่ยนเขาเรียกว่าเปลี่ยน format ให้มันเป็นแนวตั้งนั่นเองนะครับ แต่ว่าหลักการง่ายๆ เวลาสมมุติว่าถ้าเราอยู่อย่างเงี้ยคือเวลาเราจะถ่ายใช่ป่ะ แล้วพอถ่ายเสร็จเวลาเราจะปิดเราพับหน้าจอ มันก็จะเตือนประมาณสองวิ หลังจากนั้นมันก็จะดับเองนะครับ แล้วก็ตัว gimbal มันก็จะกลับเข้ามาที่ของมันเป็นลักษณะแบบนี้ อ่ะแล้วข้างในมีอะไรมาอีกนะครับ ข้างในนี้ห่อพลาสติกมาเลยนะครับปึ๊บ อันนี้ก็จะเป็นตัวคล้ายๆกับ power bank ของเขานะครับ ก็จะต่อเป็น ยู เอส บี Type C ต่อนะครับ แล้วก็ จะกดข้างๆ ตรงข้างๆ ตรงนี้ กดและเคี่ยวล็อกตรงนี้มันก็จะถ่างออกนั่นเองนะครับอ่า ปึ๊บ ตรงนี้ก็ได้มาก็แกะออกได้นะครับ เราสามารถต่อเข้ากับเจ้าตัวเอ่อ DJI Pocket สาม ได้เลยนะครับ โดยการกดแล้วก็เสียบเข้าไปแล้วก็ มันก็จะล็อกนะครับ มันก็จะทำให้เวลาเราถือจับอะไรต่างๆทำงานได้สะดวกขึ้น แล้วสมมุติว่าถ้าเราไม่ได้ เปิดไว้นะครับ มันก็จะแสดงด้วยว่าเราชาร์จแบตเนี่ยตัวของตัว DJI Pocket สาม เนี่ยมันมีแบตเท่าไหร่ และตัวข้างล่างมีแบตเท่าไหร่นะครับ มันก็จะแสดงผลให้เราทราบด้วยนั่นเองนะครับ นี่แล้วเวลาจะเอาออกก็กดแล้วก็ดึงออกนั่นเองนะครับ อ่านอกจากนั้นนะฮะมันก็จะมีเจ้าตัวนี้ อ่าขออนุญาตแกะก่อน โอ้เหนียวเชียว ปุ๊บอ่า ตัวนี้ตัวนี้ก็คือไม่ได้เป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้เป็นอะแดปเตอร์ power bank นะครับ จะเป็นตัวต่อเฉยๆเพราะว่าด้านล่างตรงนี้มันจะเป็น ยู เอส บี Type C ใช่ป่ะครับ แต่ว่าตรงนี้มันจะเป็น เอาเออเป็นแบบกลมๆอ่ะเป็นสกรูที่เราสามารถต่อกับขาตั้งกล้องได้นั่นเองนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาต่อให้ดูปุ๊บกดข้างหลังเหมือนกันแล้วก็เสียบเข้าไปปุ๊บนี่มันก็จะยาวขึ้นมาอีกนิดนึงมันก็จะทำให้เราถือจับได้สะดวกขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าถ้าเมื่อกี้เราก็จะถือจับอย่างนี้แล้วเราก็ถ่ายถูกไหมแต่ว่าถ้ามันไม่มีไอตัวข้อต่อข้างล่างเนี่ยมันจะค่อนข้างสั้นไปนิดนึงเนี่ยเราจะถือจับมันจะเหลือเหลือที่ประมาณตรงนี้มันจะถือจับลำบากนั่นเองนะครับ อ่า ตอนนี้ใส่ไปก่อนปุ๊บ อ่าแล้วก็ตัวนี้นี่ตัวที่บอกเมื่อกี้นะครับก็คือจะเป็นขาตั้ง ปุ๊บนี่ขาตั้งลักษณะนี้เห็นปะมันจะเป็นแบบนี้นี่ปุ๊บเราก็สามารถหมุนแล้วก็ใส่ได้เลย ปุ๊บเป็นลักษณะประมาณนี้นี่แล้วเราสามารถตั้งแล้วเราก็ถ่ายได้นะครับสมมุติจะถ่ายอะไรแล้วก็เปิดกล้องแล้วก็ถ่ายไปนั่นเองสมมุติผมจะถ่ายตัวเองลักษณะนี้ใช่ไหมครับเราก็ตั้งหมุน ปุ๊บขึ้นมามันก็จะหันมาแล้วแล้วเราก็กดให้มันกลับมาถ่ายเราปุ๊บแหมอย่างเงี้ย เห็นไหมเห็นจอไหมออกไม่เห็นเดี๋ยวแป๊บนึงนะปุ๊บ อ่ะอันนี้ให้ดูจอข้างหลังเห็นปะคือตั้งอย่างเงี้ยแล้วก็ถ่ายได้ นี่เป็นลักษณะประมาณนี้นั่นเองนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็จะมี อันนี้อะไรเอ่ยอันนี้เป็น Dead Cat นะครับก็คือเป็นตัวกรองลมนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีแบบสายรัดข้อมือมาให้เพื่อแบบว่าเผื่อถือนี่มันก็จะใส่อย่างนี้ รัดข้อมือไว้นะครับซึ่งมันจะเกี่ยวกับฝั่งฝั่งตรงนี้ให้ร้อยร้อยรูฝั่งตรงนี้นะครับสำหรับตัวที่ติดสายข้อมือ นอกจากนั้นนะครับก็จะมีสายเป็น ยู เอส บี Type C มาให้นะครับสำหรับการชาร์จนั่นเอง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น cover lens นะครับ ตัวที่บอกเป็นตัว wide angle ซึ่งสามารถใส่ไว้ในตัว cover ได้นะ มันจะเป็นแม่เหล็กนั่นเองนะฮะ เดี๋ยว ลองแกะมาให้ดู นี่ก็จะมีน้ำหนักพอสมควรนะฮะ เวลาเก็บก็คือ ใส่เข้าไปปุ๊บ มันก็จะเป็นแม่เหล็กดูดไว้ในตัว cover นั่นเองนะฮะ เราเอาออกก็เอามือดึงก็สามารถเอาออกได้ แต่ว่าถ้าใส่ไว้แล้วเขย่าเขย่าอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ได้หลุดนะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่ได้ใช้ผมก็แนะนำว่าให้แยกใส่ซองไว้นั่นเองนะครับ เวลาที่มันใส่ให้มันเป็นเลนส์วายมันจะวายขึ้นมาแบบนิดนึงไม่ได้เยอะมากนะครับ ผมคิดว่าไม่น่าจำเป็นสำหรับผมนั่นเอง ผมก็เลยจะไม่ได้เก็บเอามาใช้นั่นเองนะครับ นอกจากนั้นนะครับเขาก็จะมีตัว ไมค์ Wireless นะครับ ซึ่งเอามาใช้งานกับเจ้าตัวตัวนี้นั่นเองนะครับ แล้วตัว Dead Cat ก็สามารถเขาเรียกว่าสามารถเสียบไปได้เลยนี่ปุ๊บมันก็ ไม่ต้องหมุนไม่ต้องอะไรนะครับ ก็คือเสียบปุ๊บได้เลย แล้วเวลาจะเอาออกก็ดึงออก ปุ๊บนั่นเองนะครับ ใช้งานไม่น่ายากเท่าไหร่ แล้วก็ปุ่มเปิดปิดอยู่ข้างๆนะครับ แล้วก็ ตรงนี้มีเสียบเป็น ยู เอส บี Type C เพราะว่าตัวนี้เป็น ไมค์ Wireless นั่นเองนะครับ แต่ว่าเขาทำแบบไมค์มาแบบดูดีแบบข้างหน้าเป็น cover ใสๆ ให้เห็นแบบ detail ข้างในแบบสวยงามนั่นเองนะครับ แล้วนอกจากนั้นตรงนี้ก็จะแบบเป็นกระเป๋าทำให้เราสามารถพกพาได้สะดวกนั่นเองนะครับอ่า แล้วก็ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัว cover นะ เราปิดกล้องเรียบร้อยแล้ว ตัวหน้าจอจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็เอาหน้าจอเข้าฟึบ แล้วก็ให้ดูให้ตัวเนี้ยมันอยู่ใต้ตรงนี้นิดนึงมันจะแบบเหมือนเป็นที่ล็อกตัวกล้องให้มันไม่โยกเยกไปมานั่นเองนะครับ แล้วก็จะเก็บเป็นลักษณะนี้ ถ้าใครจะใส่ตัวกริปต่อไว้เลยก็ได้นะครับ นี่เป็นลักษณะนี้ปึ๊บ อ่ะเนี่ยมันก็จะโผล่อย่างนี้ ก็เวลาจะใช้งานก็ดึงออกมาฟึบแล้วก็เปิดปึ๊บมันก็สามารถพร้อมถ่ายแล้วนั่นเองนะครับอ่าประมาณนี้ อ่าแล้วก็ตัวนี้นะครับช่องเสียบการ์ดจะอยู่ด้านข้างนะครับโอเคเวลาเราใส่การ์ดนะครับดูว่าโลโก้ DJI หันออกไปทางนู้นนะฮะ แล้วก็ แผ่นทองเหลืองหันเข้าหาตัวนะครับแผ่นตรงตรงยี่ห้อก็ออกไปทางนู้นนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป อาจจะ หาอะไรดันนิดนึงหาเหรียญบาทหรือเอาตัวอ่านการ์ด ไมโคร เอส ดี เนี่ยดันเขาเข้าไปนิดนึง อืม เรียบร้อย ก็จะประมาณนี้นะครับ เวลาเอาออกก็อาจจะต้องหาอะไรดันแบบพวกเหรียญบาทก็ได้ กดเข้าไปนะครับ ก็ดึงการ์ดออกนั่นเองนะครับ เป็นลักษณะประมาณนี้ อ่ะ ส่วนการเชื่อมต่อไมค์ไวเลสนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากเลย เราก็เปิดจอขึ้นมาปุ๊บ นะ หลังจากนั้นถ้าสังเกตอะเวลาเราพูดหรืออะไรเนี่ย มันจะเขาเรียกว่า เอ่อ มันจะไม่มีแถบแถบเขียวขึ้นว่าแบบเก็บค่าค่าเสียงเป็นลักษณะไหนนะครับ แต่ว่าตัวไมค์ตัวเนี้ยเราก็กดเปิดปุ๊บ มันก็จะสั่นนะครับ แล้วไอตัว Pocket เนี่ยมันก็จะฉลาดมาก มันก็จะเจอแล้วว่าเนี่ยตอนนี้มันเชื่อมต่อแล้ว มันก็จะขึ้นว่ามันเชื่อมต่อแล้ว หลังจากนั้นเวลาเราเราพูดเนี่ย มันจะมีแถบสีเขียวๆขึ้นมาว่าเนี่ยตอนเนี้ย มันบันทึกเสียงอยู่ เหมือนเวลาเราอัดไมค์นะ มันจะแบบมีแบบเป็นกราฟสีเขียวๆวิ่งอยู่ตรงหน้าจอนะครับ บอกว่าอันนี้เราอัดเสียงเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ อ่ะ เวลาเราเสร็จงานแล้วเราก็กดปิดกดค้าง นี่มันก็จะขึ้นบอกว่ามันปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ นอกจากนั้นนะครับ เวลาใช้งานตรงนี้นะ ขออนุญาต มันจะมีแบบให้กด นี่ ให้เลือกโหมดว่าเป็นแบบอะไรใช่ปะแบบเราเลือกโหมดได้ พอเราเลือกเสร็จแล้วเราก็ กดออก กดตรงนี้นะ เพื่อเลือกก็ได้นะครับ เนี่ยเราก็สามารถทัชสกรีนได้เลยที่หน้าจอ แล้วก็กดนะครับ เราสามารถเลือก ให้มัน track ต่างๆ แล้วแต่เราได้นะครับ สมมติเราเลือกเสร็จแล้วเราก็กดออกมา แต่สมมุติว่าใครจะตั้งค่าต่างๆ อย่างเช่นอันนี้มันเป็น โฟร์ เค ยี่สิบห้า เฟรม per sec อยู่ใช่ไหมครับ เราจะเปลี่ยนแล้วก็เลื่อนปัดหน้าจอขึ้นนะครับ เราก็สามารถเลือกความละเอียดแล้วก็ frame rate ที่เราต้องการได้ แล้วก็ปัดลงมันก็จะมีเมนูต่างๆ ให้เรามาลองเลือกเล่นเช่นกันนะครับ ปัดข้างๆก็จะมีโหมดให้เราเล่นนะ นี่แบบนี้ แต่ปัดฝั่งนี้ไม่มีนะ ฝั่งนี้ไม่มี มีแค่จากล่างขึ้นบนปึ๊บ จากบนลงล่าง นะ แล้วก็จากด้านนี้เข้ามาตรงกลางนะครับ โหมดก็จะมีประมาณนี้ ด้านมุมตรงนี้ก็จะบอกว่าเหลือแบตประมาณเท่าไหร่ด้วยอ่ะ ก็เดี๋ยวเราจะเอากล้อง DJI Pocket ทรี นะครับ ไปถ่ายเทียบกับตัว iPhone แล้วก็ GoPro สิบ ดูว่าเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวจะมีผู้ช่วยมาในการถ่าย VLOG วันนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะนำกล้อง สาม ตัวนะคะ มาเทียบการถ่ายวิดีโอแบบ โฟร์ เค นะคะ ซึ่งเราก็จะมี iPhone สิบห้า Pro นะคะ แล้วก็ GoPro สิบ นะคะ แล้วก็ตัวใหม่ล่าสุดนะคะ DJI Pocket ทรี นะคะ
ไป
ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นการถ่ายวิดีโอในโหมดเอ่อกล้องถ่ายวิดีโอของ iPhone สิบห้า Pro นะคะ ซึ่ง เราก็จริงๆจะไปถ่ายข้างนอกแต่บังเอิญฝนตกนะคะ เราก็เลยต้องถ่ายในอาคาร อันนี้ก็จะให้ทุกคนเห็นนะคะว่าเออการถ่ายของใช้กล้อง สิบห้า Pro เป็นยังไงนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็คือเดินถอยหลังอยู่ ถ้าจะชนอะไรก็ช่วยบอกด้วยนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นระยะการยืดแขนนะครับ เวลาเราถ่ายตัวเองโดยใช้กล้องหน้าของ iPhone สิบห้า Pro แล้วก็ลืมบอกไปนะครับ เวลาเรา test เนี่ยเราจะใช้ไมค์ที่มัน built in มากับตัวกล้องเลย แล้วก็มือถือเลยนะครับ โดยที่เราจะไม่ได้ต่อไมค์แยกนั่นเองนะครับ
อันนี้นะคะก็คือการถือ iPhone สิบห้า Pro ถ่ายตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งอันนี้คือยืดแขนขนาดกำลังโอเค ไม่ได้ทรมานมากนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ เราก็เดินถอยหลังนะคะ ซึ่งทำเราจะต้องมองมองกล้องเมื่อกี้เรามองจอ แล้วก็สายตาจะดูแปลกๆนิดนึงนะคะ นี่นะคะ โอเค
ต่อไปนะครับจะเป็น GoPro สิบ นะครับ แล้วก็ทั้ง สาม ตัวที่เราจะถ่ายวันนี้เราจะถ่ายเป็น โฟร์ เค ยี่สิบสี่ เฟรม per second นะครับ
ซึ่งข้อดีของนี้อย่างแรกที่เห็นนะคะ คือมันมีจอเล็กๆด้านหน้าด้วย เราก็จะพอกะระยะได้นะคะ ว่าเราเดินแล้วเราจะชนอะไรไหมนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆเดิน อันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ถ่ายในอาคารนะคะ ซึ่งมันก็จะได้ระยะภาพประมาณนี้ เดินห่างจากช่างภาพประมาณเมตรนิดๆนะคะ
ต่อไปนะครับจะเป็นการใช้ GoPro สิบ ในการถือแล้วก็เดินถ่ายตัวเองนั่นเองนะครับ ข้อดีของ GoPro สิบ เนี่ยมันจะมีจอด้านหน้าทำให้เราเห็นตัวเองว่าเรากำลังถ่ายอะไรบ้าง มีแบบรายละเอียดอะไรที่มันหลุดไปหรือเปล่านั่นเองนะครับ แล้วก็ไม่ต้องยืดแขนให้มันสุดสบายๆนั่นเองนะครับ
ถ่ายตัวเองนะคะ ซึ่งก็ยืดแขนคล้ายๆกับ iPhone สิบห้า Pro นะคะ แต่ว่าไม่ได้มากกว่านั้นนะคะ เอออันนี้ก็จะเห็นจอตัวเองนะคะ ค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะก็คือเป็นวิดีโอจากกล้อง DJI Pocket ทรี นะคะ ซึ่งก็เหมือนกันถ่ายในอาคารนะคะ แล้วก็เดินถอยหลังเช่นเดิมนะคะ ก็ไม่มีจอให้เราดูนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร คิดว่าเดินจนคล่องแล้วนะคะ
แต่จริงๆแล้ว DJI Pocket สาม เนี่ยมันไม่ใช่ว่าไม่มีจอให้เราดูนะ สมมุติว่าเราเดินถ่ายตัวเองเนี่ยเราก็สามารถฟลิปกล้องให้มันหมุนกลับมาแล้วเราก็ดูจอด้านหลังได้ ซึ่งจอเนี่ยมันก็มีขนาดค่อนข้างใหญ่ทำให้เราสามารถดูได้ค่อนข้างสะดวกนะฮะ แล้วก็ระยะการถือก็ไม่ต้องยืดแขนออกไปสุดแบบเดิมเช่นกันนะครับ
ค่ะ อันนี้นะคะก็คือตัว DJI Pocket ทรี นะคะ ซึ่งพอเรากด สาม ครั้งนะคะ กิมโบมันก็จะหมุนมาหาเรานะคะ แล้วเราก็ถือถ่ายเหมือนเดิมนะคะ ความรู้สึกที่ได้จับเนี่ย มันอาจจะไม่ค่อยชินไม่เหมือนตัว GoPro ที่เราใช้ประจำหรือว่า iPhone สิบห้า Pro นะคะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้ตัว DJI Pocket ตัวนี้นะคะ มันก็จะก้านสั้นกว่า แต่ว่าก็ถือสบายอยู่นะคะ แล้วก็น้องก็ดูมีการแบบว่า control balance เรื่องการเคลื่อนไหวนะคะ อันนี้ก็คือถือกล้องถ่ายตัวเองค่ะ
จริงๆ DJI Pocket สาม นะครับ ตอนที่ถ่ายเนี่ย ตอนนั้นเรายังไม่ได้ต่อตรงด้ามต่อให้มันยาวขึ้น ทำให้จับสะดวกขึ้นนั่นเองนะครับ ก็คือเอาแบบเดิมๆสั้นๆนั่นเอง การถือจับมันอาจจะถือยากนิดหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ unbox เจ้าตัว DJI Pocket สาม นะ เดี๋ยวลองเอาไปใช้สักทริปหนึ่งแล้วเดี๋ยวมารีวิวให้ฟังอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงนะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับลุงม้าหาเรื่องนะครับ สวัสดีครับ